สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนแรกครับนะฮะเบียร์ก็วันนี้ก็ทำ กับข้าวให้กับครูติ๋วทานนะครับ วันนี้เบียร์ก็ทำนี่เลยนะครับ นี่นะครับทำนี่เลยนะครับทุกคนเห็นปะ ไข่ตุ๋น นะครับ ทำไข่ตุ๋นให้ครูติ๋วกินนะครับผมนะก็ทำเมนูง่ายๆนะครับ เพราะว่า ครูติ๋วก็กินอาหารที่เผ็ดไม่ได้นะครับ แล้วก็กินอาหารที่แบบว่า มีรสชาติจัดไม่ได้นะครับ ต้องกินอาหารเบาๆนะเพราะว่า มีอาการอ้วกนะครับ ก็ ยังหนักอยู่นะครับเดี๋ยวก็เลยทำ อาหารง่ายๆนะทุกคน ก็คือไข่ตุ๋นนะครับผมไข่ตุ๋นนะก็น่าจะ กินได้แล้วก็ นิ่มด้วยแล้วก็ไม่ต้องเคี้ยวด้วยนะครับแบบ เขาสามารถอมๆได้นะครับ แล้วก็ วันนี้ <coughs> ก็มี กุนเชียงทอดแล้วก็มี อะไรนะหมูหยองนะครับผมนะฮะก็ ทำกับข้าวให้ติ๋วกินนะครับทุกคนนะครับ เพราะว่าวันนี้เบียร์ว่าจะ มีนัดกับ น้องตุ้มตามนะว่าจะออกไปกิน หมูกระทะกันนะครับ ก็อยากจะพาครูติ๋วแล้วก็น้องไปด้วย แต่ว่า ครูติ๋วก็ไม่สามารถกินได้นะครับ ก็เลย เดี๋ยวก็เลยทำกับข้าวให้ครูติ๋วกินก่อน นะเลยทำง่ายๆนี่แหละทำ นี่ครับแต่แซ่บครับพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ เริ่มเป็นวุ้นแล้ว แต่เบียร์มั่วยีแซ่บหรือบ่เนี่ย <coughs> ก็ต้องตุ๋นไปเรื่อยทุกคนนะฮะ เป็นไข่ตุ๋นนะทุกคนนะไข่ตุ๋น ไม่รู้ว่าจะฟูหรือเปล่านะครับ ก็เป็น เพียงก็ไม่ได้ทำนานนะ โดนแล้วโดนไม่ทำโดนแล้ว นะฮะก็เรามาลุ้นกันว่า ไข่ตุ๋นเบียร์จะสำเร็จหรือว่าอร่อยหรือไม่นะครับครูติ๊กก็กำลัง รอกินข้างในบ้านนะครับ ก็หุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับผมทุกๆกำลังใจเลยเด้อนะครับ ที่ทุกคนมอบให้นะครับนะฮะก็ เป็นท้องแรกเนาะก็อาจจะหนักหน่อยนะครับครูติ๋วก็ยังไม่เคยท้องนะครับ <laughs> ก็เลยแบบไม่เคยเจออาการแบบนี้นะก็เลยแบบว่า ยังเหนื่อยๆนะครับ เพราะว่าต้องหนึ่งต้องทำงานด้วยสองต้อง มาเจออาการแพ้ท้องอีกนะครับ ก็ ถือว่าหนักนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับเบียร์ก็ยัง อยู่นะครับผม ดูแลครูติ๋วนะครับนะฮะก็ยังไม่ได้นะครับ เดินทางไปไหนเนาะ นะครับ ก็ กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ ก็ เราก็เป็นอยากจะทำหน้าที่คุณพ่อนะครับ ให้ดีที่สุด นะครับ ก็ไม่อยากจะให้ครูติ๋วแบบว่า อยู่ โดดเดี่ยวเดียวดายเนาะนะครับ <coughs> แต่หน้ามันคือ ปวดออกมาเลย นะฮะ มันอาจแบบ มันเป็นฟองอยู่ได้บนนี้ ต้องนึ่งแบบนี้เนาะไข่ตุ๋นนั่นมา หรือว่าเขาต้องเอา อันนี้ออกแล้วก็เอา ถ้วยตั้งไปในกระทะบ่ หรือว่าไปเฮ็ดผิดต่อ แต่รู้สึกว่าน่าจะทำผิดนะน่าจะเอา อันนี้ลงไปใน น้ำแล้วก็ต้มมา หรือว่าทำแบบนี้ แต่มันก็เหมือนนึ่งนะเป็นไข่นึ่งนะครับ เป็นไข่นึ่งเป็นแบบว่า จะอะไรแหละนะครับเสียงเพลงมีเสียงเพลงพร้อมไหมเบียร์เลย จักสิวางไหนไม่ทุกคนนะครับเพราะว่า ก็ตอนนี้ก็เป็นลานสเก็ตตอนนี้ก็เปิด <coughs> เพลงนะครับทุกคนนะฮะ สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อทุกคนนะฮะที่เจอกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมให้กับบ่าวเบียร์ด้วยเด้อทุกคนเด้อนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ